สวัสดีครับแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับผม ศรีสะเกษสร้างบ้านมาอีกแล้วครับผม มาตอนเช้าครับ ช่วงนี้ก็บ้านนอกครับ ด้านในครับ ส่วนใหญ่จะเป็นงานบิวอินนะครับ ก็ตอนนี้เพิ่นยังไม่ เพิ่นยังคือมันว่างานกำลังทำครับ ก็มันยังไม่สวยครับ เพิ่นบอกเดี๋ยวค่อยดูก็ได้นะครับ ค่อยๆ ว่ากันนะครับ ก็อย่าไปกดดันเพิ่น เพิ่นเอาทำให้มาสวยงามครับ ให้ออกมาสวยงามให้ดีครับ ค่อยดูก็ได้ เพราะงานบิวอินมันสิเป็นโครงอีกประเภทหนึ่งครับ เป็นพวกไม้จ๊อย ไม้มีกรุนู่นนี่นั่นสินะครับ หลายๆ คนเคยทำก็อาจจะรู้ครับ นี่ครับ ช่างมันก็เดินทางมาเรื่อยๆ นะครับ แต่ละทีมแต่ละช่างเขาก็มีคอนเซ็ปต์การทำงานที่แตกต่างกันครับ อันนี้ก็ว่ากันครับ สำหรับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ ก็หลังนี้ครับ สามห้องนอน สามห้องน้ำครับผม หนึ่งห้องรับแขกครับ แล้วก็ที่จอดรถ แล้วก็ครัวแบบนั้นนะครับ ส่วนงานครัว งานห้องต่าง งานบิวแทบจะทั้งหมดเพิ่มมาเยอะเลยครับ อันนี้เป็นอีกทีมชุดหนึ่งนะครับ ผมก็รู้จักเพิ่นที่นี่แหละครับ เพราะว่าเพิ่นรู้จักพ่อเอกนะครับ พ่อเอกก็ติดต่อเข้ามาครับผม รอบๆ บ้านก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมมาครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราจะลองดูว่างานช่วงนี้งานของผมก็จะรอช่างไฟเลยครับ แต่ว่าให้งานบิวเขาขึ้นรูปร่างเขาก่อนนะครับ ให้เซตตำแหน่งแล้วเราก็จะวางไฟให้พอดีเป๊ะ ให้มันอยู่ศูนย์กลางระหว่างขอบตู้กับขอบห้องอย่างนี้ครับ มันจะได้ลงตัวพอดีครับ ถ้างั้นก็คือต้องการแก้ไขครับ มันก็จะเสียเวลาครับ แต่ละคนครับ เอาให้มันสวยงามครับ นี่ครับ ยังที่บอกครับ คือตอนนี้ครับ ผมก็อยากได้งานไฟเนี่ยครับ งานไฟตรงนี้ครับ งานไฟฟ้าเนี่ยครับ นู่นครับ อันไกลๆ นะครับ ผมครับ อันนู้นครับนี่ อยากให้มิเตอร์ย้ายไปนู่นครับ แล้วผมก็จะได้วนเข้ามาตรงต้นมะม่วงครับ เป็นไฟฝังเข้ามาแล้วเข้ามาหลังบ้านนะครับผม ส่วนมิเตอร์อันนี้ครับนี่ ส่วนมิเตอร์อันนี้เป็นไฟเกษตรแต่เก่านะครับนี่ อันนี้ครับเป็นไฟเกษตรครับ หม้อนี้ครับ เดี๋ยวจะทำเรื่องให้เพิ่นย้ายมาเสาต้นนี้ครับผม เสาต้นนี้ครับ แล้วก็ดึงเข้ามานี่ครับ มันจะได้ไม่ขวางหน้าบ้านนะครับ ดึงเข้ามาต้นแคนี่นะครับ แล้วก็เข้ามาใส่ในกลุ่มนี่ครับ ในกลุ่มบ้านหลังเก่าครับ แล้วก็นี่ครับ ในกลุ่มที่เถียงนานี่ครับ เอาไว้รับแขกนี่ครับ แล้วก็ใช้ไปกับนู่นนะครับ ด้านหลังบ้านฟาร์มปศุสัตว์ครับ ผมว่าจะใช้ในไฟนี้ครับ แยกกันให้ชัดเจนนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาไฟโหลด ไฟติดขัดครับผม ช่วงนี้ก็เลาะรอบบ้านไปก่อนครับ มาเบิ่งกบ ไม่รู้ว่าดอกเตอร์สมพงษ์ตัวไหนนะครับ ตัวน้อยๆ นี่แหละของเพิ่น ดอกเตอร์สมพงษ์ตัวน้อยๆ ครับ พากันมาอุลุงลิงครับพี่น้องครับ หลายตัวครับอยู่ในนี้ครับ บางทีก็โดดเข้าโดดออกครับ ครอบครัวดร.สมพงษ์เพิ่นก็ บางตัวก็มาจากทางอื่นนะครับ เห็นเพื่อนอยู่นี่ก็คงโดดเข้ามา เดี๋ยวเราไปรอหลังบ้านครับ ไปดูแบ้น้อยสองตัวครับ ครับ ด้านหลังบ้านมันก็ สวยครับ มีคนมาปุ๊บเสียง นี่ครับ คนนี้แอบไปกินของวัวประจำ ตัวนู้นก็มีของกินอยู่ครับ โอ้ มายุ่งกับเขาเนี่ยครับ ตัวนี้มา โอ้ แป๊บเดียวตัวใหญ่แฮงครับ อ้วนขึ้นเยอะเลย ช่วงนี้เลาะหลังบ้านครับพี่น้องครับ ในบ้านช่างเพิ่นก็ให้เพิ่นทำไปอิสระนะครับผม ก็จะมีงานตู้งานนู่นงานนี้เข้ามาเลยครับ ช่วงนี้ รอชมความงามของเพิ่นครับ มาดูวาสนากันครับ เจ้าวาสนา เอ้า วาสนาคือมีเบอร์ 02 อยู่ในนี้ครับ วาสนาครับผม แววตาสดชื่นขึ้นเยอะเลยครับ วาสนานี่ สงสัยอยากมาอยู่กับน้องอุ๋งอิ๋งครับ ปู่ก็ดูแลอย่างดีครับ นี่ครับ ข้างบ้านอีกข้างหนึ่งครับ เดี๋ยวผมว่าจะเอาไฟเนี่ยครับ ไฟฝังเข้าไปในเลาะฮั้วนี่ครับ เลาะรั้วเข้าไปแล้วก็วนเข้าไปหลังบ้านนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ให้ช่างเฟอร์นิเจอร์เพิ่นเฮ็ดไปก่อนครับ แล้วเราค่อยมาปิดงานตามเขาทีหลังครับ ในเช้าวันนี้ครับ สำหรับมีคนถามว่ารั้วบ้านน้องนี่ครับ จะมีไหมครับ มีอยู่ครับ ไปหน่อย เราคุยไว้แล้วครับว่าจะมีครับ แต่ว่าช่วงนี้ขอให้เสร็จถมดินด้วยครับ อาจมีเพิ่มไปข้างหลัง ขอบเขตให้มันเป็นเส้นตรงครับ ว่าขอบเขตของน้องเท่าไหร่ แล้วก็จะจัดแยกโฉนดแบ่งแยกออกมาครับ ผมว่าแบบนั้นก็สิดีกว่านะครับเนาะ ถมดินแล้วก็ให้นะครับ ช่างเฟอร์นิเจอร์เป็นขนของขึ้นบ้านครับ เป็นขอบเขตของน้องชัดเจนครับ น้องจะทำอะไรก็ได้ เพราะว่าน้องพูดถึงไม้ล้อมอยู่ครับ ก็จะมีพวกไม้ล้อมเข้ามาเยอะแยะมากมายก่ายกองครับ ก็จัดให้สวยๆครับ ให้เป็นน่าพักน่าเซาครับ สมกับเป็นบ้านซูเปอร์สตาร์ของเราครับ นี่นะครับ บ้านน้องก็ยังสวยสง่างามเหมือนเดิมนะครับ ดูยังไงก็ยังสวยครับ ก็ทีนี้ก็รองานบิวเข้าไป เพิ่นเข้ารูปเข้าร่าง งานเพิ่นชัดเจนครับ เดี๋ยวเพิ่นก็จะเปิดโชว์ครับ เพราะช่วงนี้คือมันช่วงขึ้นประกอบรูปร่างมันอาจจะไม่สวยงามอย่างที่เป็นครับเพราะว่าบางคนอาจจะบ่เข้าใจงานบิวนะครับ ก็ช่วงก่อสร้างทุกอย่างนั่นนะครับ มันก็ไม่สวยงามครับ แต่พอมันรูปร่างอย่างงานของเราแรกๆก็ทัวร์ลงหลายอยู่ครับ ก็ผมก็โดนทัวร์ลงเยอะครับ หลายเรื่องหลายราวก็กว่าจะมาถึงวันนี้ครับกว่าจะได้ถึงงานทาสีก็โดนเติบครับโดนเติบไปแล้วครับ ตั้งแต่เดือนเมษาครับที่เขาลงเสาเอกครับจนถึงเมนนี้ครับปลายเมษานะครับ จนถึงวันนี้ก็หลายเดือนนะครับ แล้วก็เราก็หยุดรอนี่ครับ เราก็หยุดรอหลังคาอยู่มันเกือบ2 เดือนนะครับ พี่น้องช่วงนั้นก็ดูจะหักโดนเติบครับแล้วงานก็ The show must go on ครับมันก็ต้องเฮ็ดต่อๆไปครับ ด้านหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็นประตูไม้ประดู่นะครับ ตรงนี้ก็ลายประมาณใดครับ เดี๋ยวเราติดตามชมครับ ทีมงานบิวเขาจะเป็นคนเฮ็ดประตูอันนี้ให้ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม สนใจสร้างบ้านก็โทร 0637899666 ครับ 0637899666 ครับพี่น้อง เบอร์นี้มีไลน์นะครับเอาเบอร์ไปค้นหาไลน์ได้เลยครับ นี่ครับเจ้าโดก็ติดตามมาตรวจงานครับ ขึ้นไม่ได้ครับเจ้าโดนี่ครับงามบ่งามประการใดก็ว่ากันนะครับผมบ้านน้องก็เดี๋ยวภายใน built-in ขึ้นมาก็น่าจะสวยก็จะงดงามแน่นอนครับ คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีครับ